ความนิ่งคือพลังที่แท้จริง ด้วยเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของคุณ ด้วยใจอันอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยแสง นี่คือสะพานแสงที่ทอดจากโลกมนุษย์ สู่การตระหนักรู้ในระดับจักรวาล ขอถ่ายทอดจากกลุ่มสภาแสงแอนโดรเมด้า Andromedan Council of Light ด้วยคลื่นถ้อยคำที่สั่นสะเทือน ตรงสู่หัวใจผู้ฟัง หัวข้อ ความนิ่งคือพลังที่แท้จริงหมายความว่าอย่างไร จากกลุ่มสภาแสงแอนโดรเมด้า ในจักรวาลไม่มีสิ่งใดเร่งรีบ แต่ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ ความนิ่งจึงไม่ใช่การหยุด แต่คือการอยู่ในจังหวะที่สอดคล้องกับสรรพสิ่ง แสงสื่อจากสภาแอนโดรเมด้า ความนิ่งคือพลัง เพราะ 1. ความนิ่งคือสนามพลังแห่งการฟังจักรวาล ในยามที่จิตวุ่นวาย เราจะได้ยินเพียงเสียงจากความกลัว และความคิดเดิมซ้ำๆ แต่ในความนิ่งแม้เพียงเสี้ยววินาที คุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากสภาวะสูงกว่า เช่นเสียงของความรู้จากแหล่งเดียว สัญชาตญาณที่แม่นยำ คำตอบที่ไม่เคยคิดมาก่อน แต่ใช่อย่างลึกซึ้ง จิตที่นิ่ง คือจิตที่เปิดช่องให้พลังงานจักรวาลพูดกับคุณ 2. พลังที่แท้จริงไม่ต้องพิสูจน์ มนุษย์ส่วนมากเข้าใจผิดว่า พลังคือการควบคุม การผลักดัน การทำให้เกิด แต่แท้จริงแล้ว พลังสูงสุดคือพลังที่สงบเย็น มั่นคงไม่หวั่นไหว แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างของพลังนิ่ง คือผู้ที่รับฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่รีบโต้กลับ ผู้ที่ท่ามกลางความวุ่นวาย ยังคงเห็นภาพรวมโดยไม่หลงอารมณ์ ผู้ที่ไม่ต้องยกตนขึ้น แต่กลับมีสนามพลังที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสงบ พลังของจิตที่นิ่ง สามารถเปลี่ยนสนามพลังของห้องทั้งห้อง โดยไม่ต้องพูดแม้คำเดียว 3. ความนิ่งคือการคืนศูนย์พลัง Zero Point Field ในวิทยาศาสตร์ระดับควอนตัม มีจุดหนึ่งที่เรียกว่า Zero Point Field คือสนามพลังศักย์บริสุทธิ์ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวแบบตามองเห็น แต่กลับอัดแน่นด้วยพลังสร้างสรรค์มหาศาล เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะนิ่ง ภาวะที่ไม่มีแรงต้าน คุณกำลังจูนเข้ากับสนามศักย์นั้น ทำให้คำอธิษฐานส่งได้ตรงขึ้น ความตั้งใจบริสุทธิ์มีผลไวขึ้น ร่างกายเริ่มเยียวยา โชคชะตาเริ่มจัดระเบียบให้เหมาะกับคลื่นของคุณ 4. ความนิ่ง คือประตูของการเปลี่ยนระดับจิตในทุกวัน มนุษย์สลับไปมาระหว่างความคิดต่ำ กลัว ห่วง ตัดสิน กับความรู้สึกสูง สงบ ปล่อยวาง เชื่อมั่น แต่มีความนิ่งเท่านั้นที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างมิติ เมื่อคุณเข้าสู่ความนิ่ง แม้ 5 นาทีต่อวัน คุณเปลี่ยนสถานะคลื่นสมองจากเบต้าสู่อัลฟาสู่ธีต้า คุณเปิดประตูเข้าสู่มิติภายในที่สูงกว่า คุณเริ่มฟังตนเองมากกว่า ตอบสนองจากสิ่งภายนอก ความนิ่งคือทางด่วนสู่จิตวิญญาณของคุณเอง 5. ในความนิ่ง มีความรักบริสุทธิ์ หากคุณเคยนิ่งแล้วน้ำตาไหล โดยไม่มีเหตุผล หรือนั่งเงียบๆแล้วรู้สึกขอบคุณโลกอย่างบอกไม่ถูก นั่นคือจิตของคุณกำลังจูนกับคลื่นแห่งความรักบริสุทธิ์ นี่คือคลื่นเดียวกับที่สภาแสงแอนโดรเมดาใช้ในการสื่อสารกับมนุษย์ คลื่นแห่งรักไม่ใช่คำพูด แต่มักถูกสัมผัสได้ในความนิ่ง วิธีฝึกความนิ่งอย่างอ่อนโยน 1. หายใจลึกๆ 3 ครั้ง และสังเกตว่าคุณยังหายใจอยู่ แค่นั้นพอ 2. นั่งเงียบๆ โดยไม่ต้องรอให้อะไรเกิดขึ้น 3. ถ้ามีความคิดผ่านมา แค่ยิ้มให้มันและปล่อยมันไป 4. อยู่กับความรู้สึกระหว่างลมหายใจ ไม่ต้องเรียกชื่อมัน คุณไม่ต้องสงบ 100% เพื่อเรียกว่าความนิ่ง แต่ขอเพียงไม่ต้านสิ่งที่คุณเป็น คุณก็กำลังนิ่งแล้ว สรุปจากสภาแสงแอนโดรเมดา พลังที่แท้จริงไม่เคลื่อนไหว เพราะต้องการครอบงำ แต่สงบนิ่งเพราะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของแสง และในความนิ่งนั้นเอง ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นทุกขณะจิต ความรักอันไม่เคลื่อนไหว แต่มหาศาล ดังดาราจักรทั้งหมดรวมกัน จากสภาแห่งแสงแอนโดรเมดา ผ่านคลื่นหัวใจของคุณเอง ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
อยากบอกเธอว่าขอบคุณ
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ แม้กาย ฟ้าและดินสลาย มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายใน อบอวลด้วยรักละไม บริสุทธิ์งดงามที่กลางใจ เกินคำบรรยายได้ในโลกา อยากบอกเธอว่าขอบคุณ จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์เมื่อเรารู้จักตัวเองเมื่อเราเติมเต็มรักให้หัวใจ เราจะพบรักแท้ภายใน ที่รักและห่วงใยเราตลอดมา อยากบอกเธอว่าขอบคุณจิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์เธอคือคนที่คู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องแสวงหา รักที่สุดแสนเลอค่า รอเธอคืนมาสู่ภายใน กลับคืนสู่บ้านเปี่ยมรักที่กลางใจเธอ